นะครับก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะตอนนี้นะฮะก็อยู่ในรายการพี่ BooM Channel นะอยู่ผมพี่บูมคนเดิมนะเพิ่มเติมคือมาหล่อนะครับวันนี้นะก็จะมาหาน้องซีอีกเช่นเคยนะเขาได้เปลี่ยนชื่อเป็นอะไรวะจำไม่ได้นะ เซอยู่ไหนเห็นว่าเศร้าอยู่ไปคุยกันตะกี้เนี่ยโอ้โหจะอะไรครับน้องซีครับ บอกคุณผู้ชมเขาหน่อยก็แล้วกันนะครับ เฉลยเช่นเคยนะครับพี่อัดคลิปอยู่นะครับ น้องสิเขาเปลี่ยนชื่อเป็นอะไร เบอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ เบม ร้องไห้อะไรอะเบมเศร้าโอ้ยอ๋อ อะไรอะเฮ้ย เรียกเลยสิ เซ เอาจะบวกแล้วเหรอ เฮ้ยรอพี่หน่อยก็ได้นะพี่กาก ดีพี่พวกเอ้ยดีพวก พ่อมึงตายครับ ตายมาด้วยคำหยาบโดยสวัสดิภาพนะครับถุยไม่ใช่นะครับ ยังไง ผมว่าน่าจะคอมเมนต์มาหน่อยนะว่าเสียงผมมันเหมือนเด็ก2 ขวบไหมถุย เซ เจ้าพี่บูมมานะ ไปกันสิ ไม่ใช่พิมพ์ผิด กัน โอ้อารมณ์ดีแล้วเหรอปะ พร้อมแล้วพี่พร้อมแล้ว สิเขาเปลี่ยนชื่ออะไรเนี่ย เบมเบมนะครับ เดียวจริง เฮ้ยเดวหรือว่าเร็วกันแน่ครับ เดวจริง รอเพื่อนอ่ะก็ได้ ก็ได้นะครับ นาวไป PVP กันอะไรครับแป๊บไม่ถนัดทำไมลงข้างล่างแล้วกันพิเศษนะครับ เร็วๆ เร็วๆนะครับนาวพี่เอ้ยไม่ใช่นาวสิพี่รอนาน ยิว ไปกัน ไม่รู้นะทำไมน้องเขาถึงใช้แบบนี้ได้นะทำไมผมถึงเป็นเกาะหนังแล้วก็เกาะเหล็กผสมกันนะครับ นาว มวย อะไรมวย หายด้วย หนาวเร็วๆเร็วๆ เราจะไม่ ไม่ ไม่นี่ เป็นไร ฮะ อ้าวตายเลย What the fuck โอเคก็กลับมากันต่อนะตะกี้กูหลุดครับ กูหลุด ผู้เล่น0คนเพิ่งเข้ามากันใหม่ตะกี้ ผมก็ได้ฆ่าแล้วนะครับ2ตัวนะเพิ่มเลสโอเค GG เลย เอ้ยนาวเอ้ยไม่ใช่ลีเออซี กูพูดผิดเลย ซีเปลี่ยนชื่อเลยละมั้ง แป๊บนะ ซี ซี ไปเข้าห้องน้ำก่อนเด้อ What the fuck งานที่คุณผู้ชมพังด้วยนะไอ้ปังไม่ใช่พังบ้านพ่องดีครับพูดพัง ไอ้นี่ก็ร้องไห้อยู่ได้เดี๋ยวทุบปักเลย น้องไอ้แม่พี่ชายเขาพี่ชายแท้ๆเขาเสียไปนะน้องสีนะครับก็ต้องขอเสียใจด้วยนะครับ เมื่อ2 ปีแล้วนะ อะไรเนี่ยเบียร์กี้อะไรเนี่ยเบียร์กี้เกมเมอร์ what the fuck is เซ สีครับดิ รออ่ะ สิครับ จะไปได้ยัง โอ้ยรอ PVP ตั้งนานแล้วเนี่ยโอ้โห ไป นาวด้วย นาวไปด้วยเอานาวไปด้วย เฮ้ยเดี๋ยวพิมพ์ผิด เอาไปด้วยเออ ไปไป นาวไปด้วย ปึ๊บ โอ้ <coughs> มาเร็ว สีอยู่ไหน พี่หาเองไม่เจอเองอยู่ที่ไหน พี่หาเออ เสีย โอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาผมกากพี่ไม่เอา what the fuck พ่อมึงตายไอสัตว์ถอยไปโอ้ my god fucker เส ของเองพี่ต้องการของเองอย่างด่วนเลยนะเสเอ้ยเสพี่ตายแล้ว ผมค่อนข้างกากนะครับซึ่งก็คงรู้แล้วนะครับ เนี่ยอะไรนาว เซ What is it โคตรกากเลยเนาะ มันไม่โคตรกากอะเนี่ยสิ เองนี่มันมือโปรจริงๆPRO จริงๆเลยโอ้โห เอามาแล้ว มาแล้วหรือว่ายังไม่มาสักทีวะเนี่ย มายังสิเฮ้ย ยังไม่ตายวะเฮ้ย แข็งแกร่งแข็งแกร่ง ขอของหน่อย ขอของ นาวพี่ขอของ ขอไอเดียเนี่ยไม่ได้ขอเร็วๆ พี่จะไปช่วยนาวไม่ใช่ไอ้นาวอะไรวะ ไอ้สิพี่ไปช่วยสิเร็วๆนาวเร็วๆ แกล้งโสดจ้า what the fuck ฆ่ามึงสิครับ นาว นาว ฮ่าบ้านพ่องดีครับเร็วๆ เร็วๆหน่อยเถอะ what the fuck GG เลยเนี่ยอู้มามามาเอามา what the fuck นาวให้ของเข้าไปอย่างนี้ใส่เสียเร็วๆเดี๋ยวพี่ทุบปักเลย เอาใหม่ก็ได้ ง้อเขาทำไมอ่ะ โอ้สงสัยเพราะเปิดไมค์มั้งพี่ก็ถึงได้ยินไอ้น้องก็ถึงได้ยิน พี่ <laughs> ผิดนะครับขอโทษด้วยโอ้ ซิ โวโอ้ เอ๊ะ เฮ้ยต้องทักด้วยตลอดสิครับสิสิกูเรียกมึงได้ยินไหมกูเรียกมึง เรียกได้ยินไหมไอ้สิเอ้ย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  อะไรบัลเล่แมวนะครับ ไปเปลี่ยนชื่อได้ละมั้ง บูมกี้อะไรบูมกี้บูมอยู่นี่ครับบูมอยู่นี่ครับอะไรครับ <coughs> บอกให้เลยไปเปลี่ยนชื่อได้แล้ว เดี๋ยวเปลี่ยนชื่อ เดี๋ยว เปลี่ยนชื่อ ได้แล้วไปเปลี่ยนชื่อได้แล้วสิ โอ้ย10 นาทีอีกแล้วเร็วจังเว้ย อัพเกิน15 นาทีไม่ได้ซะด้วย โอเคก็คงต้องขอจบกันไปเพียงเท่านี้ไปเจอกันใน EP 3นะกับเจอน้องสินะครับ โอเคนะครับก็ขอกลับถุย โอเคนะคลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ